ที่พักที่ผมบอกนะครับ300 บาทไม่เกินนะต่อคืนต่อคนนะครับผมจ่ายไปที่291 กว่า นะครับรวมภาษีแล้วนะ1ห้องมันเป็น4เตียง2ชั้นก็คือ8คนนะครับ แยกชายหญิงนะห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำรวมข้างนอกชายก็ชายอย่างเดียวก็เป็นห้องส้วม เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ที่พักก็ขึ้นลิฟต์ไปนะครับขึ้นลิฟต์ไปอยู่ชั้น3ถ้ามีกระเป๋าใหญ่เป็น luggage นะครับที่กระเป๋าลากเราจะมีห้อง เก็บกระเป๋าต่างหากไว้นะที่ผมใช้สำหรับการจองก็คือ Booking ผมเป็น Affiliate อยู่นะคือใครอยากรู้ก็ลองคลิก Affiliate ผมก็ได้คลิกที่ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะใครยังไม่สมัครสมาชิกก็ทักมาก็ได้เดี๋ยวผมจะบอกว่าสมัครยังไงนะครับ .com สำหรับที่พักตรงนี้เลยนะยังไม่ต้องหักตังค์นะครับเราไปจ่ายที่ หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้นะ ผมรู้สึกว่าที่เดียวนะครับอันอื่นพวกอันอื่นนะเว็บต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ย ต้องหักเงินก่อนนะครับของ Booking สำหรับที่พักตรงนี้ ไปจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์ก่อนเลยแต่อย่างไรก็ตาม6โมงนะครับภายใน6โมงผมไปทีหลัง6โมงนะถ้าบัตรเครดิตคุณตัดไม่ได้มันก็จะ cancel เลยนะครับ นะอันนี้ก็มีความเสี่ยงอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะนั่นคือคุณก็พยายามไปให้ ก่อน6โมงหรือไม่ก็ชัวร์ว่าบัตรเครดิตนั้นนะมันตัดได้นะบรรยากาศเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นไง อันนี้ด้านหน้านะครับ GN Luxury Hostel นะครับชื่อเขานะ เข้าไปตรง front ก็จะประมาณอย่างนี้ครับเดี๋ยวซูมเอาให้ดูนะครับเนี่ย front ก็ประมาณอย่างนี้ครับมีพนักงานต้อนรับ24ชั่วโมงนะ มีปัญหาลงมาคุยได้มีทั้งคนไทยคนต่างชาตินะครับ อันนี้นะครับตรงด้านหน้านะตรงด้านหน้านะครับพนักงานต้อนรับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นที่นั่งเล่นเดินเข้าไปก็มีที่นั่งเล่นครับนั่งเล่นตรงนี้หรือว่านั่งทำงานอยู่ข้างในนะครับตรงนี้ก็เป็นนั่งข้างในนะครับผมก็หลังจากเสร็จแล้วมันมีที่เก็บกระเป๋าผมเดินผ่านมาแล้ว ก็จะมีที่ขึ้นลิฟต์นะครับผมขึ้นลิฟต์ไปชั้น3นะ มันเป็นลิฟต์อันเล็กๆนะครับกดไปนะครับ ก็เอาการ์ดไปแตะขึ้นลิฟต์นะครับก่อนคุณจะขึ้นไปชั้นที่คุณอยู่ได้คุณต้องมีการ์ดก่อนนะการ์ดใช้ได้นะครับ1ลิฟต์ นะครับ2ก็คือ ประตูเข้าห้องนะครับ3ก็คือล็อกเกอร์ตรงหัวเตียงนะครับ4ก็คือเสียบการ์ดเปิดไฟเนี่ยครับ ทีนี้เข้าไปในลิฟต์เสร็จก็ต้องแตะนะครับ แตะบัตรก่อนที่จะขึ้นได้นะผมอยู่ชั้น3นะครับ เนี่ยให้ดูครับ ตัวผมเอง นะครับชั้น1ไปชั้น2ชั้น3พอถึงชั้น3เสร็จก็ เปิดออกไปก็ไปที่ห้องพักได้เลยอันนี้กระจกมันก็จะใสๆนะครับ ห้ามทุเรียนเข้ามานะครับห้ามเอาทุเรียนเข้ามานะ เนี่ยครับจะเห็นใสๆอย่างเงี้ยเห็นชัดเลย นะครับพอถึงชั้น3เปิดประตูออกไปนะครับ มันมีอะไรล็อกนะผลักออกไปได้เลยนะครับ ปึ๊บเป็นอย่างเงี้ยห้องผมอยู่304นะครับ304พักได้มี4ชุดเตียง2ชั้นก็คือ8คนนั่นเอง นะห้องน้ำอยู่ขวามือที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ผมหาห้องก่อน304 304นะครับเจอแล้ว304ต้องเอาบัตรแตะนะครับแตะหน้าห้องนะครับถึงจะเข้าได้เห็นไหมครับ เข้าไปเสร็จก็ เตียงผมอยู่เดี๋ยวนะ 3A 3A เดี๋ยวนะหาดูก่อนมันจะมีป้ายติดไว้นะครับ 3A อันนี้ 4B B ข้างล่างนะครับ A ข้างบน 3A ก็ตรงนี้ครับเนี่ยผมอยู่ข้างบนนี้ครับ 3A นะ 3A เห็นไหมครับถอดรองเท้าไว้ก่อนรองเท้าผมนะครับแล้วค่อยปีนขึ้นไปนะ เอากระเป๋าวางไว้ก่อนปีนขึ้นไปแล้วค่อยไปเก็บที่ล็อกเกอร์ครับ นะบนเตียงก็ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับมีปลั๊กไฟมีล็อกเกอร์ตรงนี้นะ ล็อกเกอร์ต้องแตะก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดได้ ข้างในก็มีขวดน้ำ1ขวดกับผ้าเช็ดตัว1ผืนนะครับเวลาเช็คเอาท์ก็เอาขวดน้ำกับผ้าเช็ดตัวลงไปด้วยอันนี้ที่ใส่การ์ดครับ ถ้าเราดึงออกเดี๋ยวไฟมันก็ดับ นะก็เหมือนโรงแรมทั่วไปครับถ้าเสียบการ์ดเสร็จก็เปิดปิดไฟได้หลอดไฟก็เป็น LED ครับ <coughs> สวิตช์ไฟตรงนี้รู้สึกมันจะตรงข้ามนะครับ กดเปิดมันปิดกดปิดมันเปิดนะครับนะแต่ไม่เป็นไรครับราคาประมาณนี้ก็โอเคแล้วแหละปิดไฟดูก็จะประมาณนี้ครับมืดๆนอนได้สบายๆครับ ปิดม่านก็แสงไม่เข้าตานะครับ ปลั๊กไฟมีมาให้2รูนะครับ แล้วก็ส่วนกระเป๋าผมอันนี้ผมจะเก็บไว้ที่หัวเตียง นะล็อกเกอร์เดี๋ยวเอากระเป๋าเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์ สำหรับ Wi-Fi ก็เป็นชื่อของโฮสเทลเลยนะครับ GN Luxury Hostel ต่อได้เลย ไม่มี password นะครับเดี๋ยวมาดูกันความเร็วเป็นไงนะผมกอภาพไปเร็วๆก่อนนะครับความเร็วก็ตกอยู่ที่ นะครับดาวน์โหลด38นะครับอัปโหลด47กว่าก็โอเคนะครับเนี่ยไฟเป็น LED อย่างเงี้ยครับไม่แยงตาคนอื่นเพราะมีที่บังอยู่ครับมันสว่างเฉพาะ ส่วนของเราเท่านั้นนะครับนอนสบายเลยครับไฟติดอัตโนมัติไม่ต้องกลัวมืดนะ เนี่ยห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับห้องน้ำแบ่งชายหญิงแต่จริงห้องน้ำชาย2ฝั่งเลยนะครับด้านซ้ายด้านขวาชายทั้งคู่นะ ตรงนี้มีโถฉี่อีกห้องนึงไม่มีโถฉี่ อันนี้เป็นห้องส้วมนะครับห้องส้วม ห้องอาบน้ำก็จะเป็นห้องอาบน้ำแยกส่วนนะครับห้องส้วม นั่งชักโครกกับห้องอาบน้ำแยกกันครับทั้งสองห้องใหญ่นะ ห้องส้วมก็น่าจะมีสองส้วมนะครับต่อ1ห้อง แล้วก็ที่อาบน้ำก็มี2ห้องอาบน้ำนะครับรวมทั้งหมดก็ชั้นผมก็จะมีห้องส้วมนั่งนี่4นะครับห้องอาบน้ำ4โอเคครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไปดูเนี่ยส้วมก็ประมาณนี้ครับสะอาดสะอ้านดีนะครับ ทีนี้จะพาไปดูห้องอาบน้ำครับห้องอาบน้ำมีสบู่แชมพูนะครับฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเนี่ยครับผ้าเช็ดตัว1ผืนอันนี้รองเท้าผมนะครับกลัวเปียกครับเอามาไว้ข้างบนวางข้างนอกก็ได้จริง เนี่ยครับประมาณนี้เนี่ยครับจะอาบน้ำแล้วนะ มาดูล็อกเกอร์ครับผมเก็บกระเป๋านะ กระเป๋าใบนี้นะครับใบที่ ใส่ได้ประมาณเกือบอาทิตย์3วัน4วันนะครับ ใส่ธรรมดาเลยครับไม่ต้องวางอะไรวางตั้งได้เลยนะครับ คิดดูว่ามันสูงขนาดไหนนะ สิ่งหนึ่งที่ผมพกไปด้วยระหว่างเดินทางครับไม่ว่าจะในหรือต่างประเทศขึ้นรถไฟขึ้นเครื่องบิน รถทัวร์นะครับคือไฟฉายมินิตัวนี้ฉุกเฉินใช้ได้จริงๆครับ นี่มาดูการใช้งานจริงสายไฟชาร์จแบตครับ เดี๋ยวจะแอบถ่ายสัมภาระของคนอื่นครับเห็นไหมครับ กระเป๋าเขามี2ใบเนี่ย